เฮ้ย อะไรวะ อยู่ดีก็Face ID ไม่ได้ดูดิ กล้องหน้าก็ใช้ไม่ได้ ใครใช้ iPhone ที่มี Face ID อยู่นะ เสียยังไงทำไมถึงเสีย และซ่อมยังไง วันนี้ดูคลิปจบเข้าใจมาหลายคนที่ใช้แล้วเจออาการนี้นะ ว่านะผมกด setting เนี่ยนะครับค่าว่ากดได้ แต่ว่าจับหน้าไม่ได้ ก็คือนะครับ dot matrix เสีย เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าตัวไหนนะ แล้วก็นะสำหรับคนที่นะครับเป็นสีเทาเลย กดแล้วก็กดไม่ได้เลยนะครับ เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้เสียตัวไหนเดี๋ยวมาดูกัน แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผมอยู่ระยองนะครับผมนะ ในห้างแฟชั่นนะครับผม มาเจอกับอาจารย์เอี้ยงดีกว่าครับ นี่นะครับผมเทพจัดเลย อาจารย์สวัสดีครับ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์มาอธิบายทุกขั้นตอนให้ทุกคนได้ดูครับผม ดูจบเข้าใจนะครับว่าจะแก้ไขตรงไหนครับ แล้วก็เหตุผลอะไรถึงเสีย เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้แกะก่อนเลยมาดูดีครับว่าจุดเสียนะครับอยู่ตรงไหน นี่ครับเปิดจอมา มันก็คืออยู่ที่กล้องหน้านั่นเองครับ dot matrix เนี่ยครับอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้ที่สำคัญมากๆครับ ที่กล้องหน้าจะมีนะครับ ตัวนี้กล้องหน้า ตัวนี้นะครับกล้อง IR ครับที่ชอบมีปัญหานะ แต่ว่าเราจะซ่อมภายใต้ตัวนี้แหละ ไปให้อาจารย์ทำดีกว่า ไปเลยครับตัวเสีย ตอนนี้ให้อาจารย์ทำดีกว่า อาจารย์จัดให้หน่อยอาจารย์
มาเริ่มขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะ เราก็ต้องแกะนะครับอย่างระมัดระวังมากๆนะครับ เพราะว่านะครับ dot matrix ตัวนี้นะผมนะกระทบกระเทือนมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นด้านในครับผมนะเราแกะกล้องหน้าออกไปก่อนเลยครับผมนะ แล้วก็นะครับเป่าเพื่อจะถอดเจ้า dot matrix เนี่ยครับออกมานะครับผมพร้อมกับกล้อง IR ข้างๆนะครับ โดยความระมัดระวังมากๆครับผม ความร้อนก็ประมาณนะครับ150 องศานะ นี่ครับได้มาครับหน้าตาเป็นลักษณะนี้เลยครับ สุดท้ายนะผมนะ เราก็ต้องทำนะครับเจ้าตัว IC ตัวนี้ครับที่เสียหายครับ แต่ว่าต้องไม่นะครับโดน 2 ตัวด้านข้างครับผมนะ ห้ามเลยนะครับ เพราะว่าไหมครับจะไม่สามารถสแกนหน้าได้อีกครับ นี่ครับตัว IC เจ้าปัญหาครับที่เราต้องถอดออกมา แต่จริงๆครับก่อนถอดออกมาเนี่ยเราต้องครับเก็บค่านะครับ IC ตัวนั้นก่อน เพราะว่าเราจะเขียนค่าครับในเม็ดนั้นนะเข้าไปที่เม็ดใหม่คือ IC ตัวนี้ครับผมที่ทำการนะผมนะวางเข้าไปใหม่นะครับตัวมันเล็กมากๆครับเล็กเท่าปลายเข็มนี่เลยครับ ทุกคนคิดว่านะครับวางยากหรือวางง่ายครับ แต่ว่านะครับถ้าชำนาญพอครับผมนะ ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ เราก็วางเข้าไปครับอย่างระมัดระวังเช่นเดิมครับ แล้วก็เขียนค่านะครับที่เราเซฟไว้ก่อนหน้านี้ครับกลับเข้าไปประกบเข้าไปครับผมนะ ตรงนี้ต้องมีศูนย์นะผมนะ ถ้าเบี้ยวนิดนึงก็ใช้ไม่ได้ครับผมนะ ถ้าตรงเมื่อไหร่ครับใช้งานได้ครับ เราต้องหนีบลักษณะนี้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้จับหน้าได้ปกติแล้ว
โอ้จานหน้าตาเหมือนจานหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่นะ
ยังกระเดือฮัก
สุดยอดอ่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะผมนะ เราก็ทำการประกอบมันเข้าไปครับผมอย่างระมัดระวังนะครับ แล้วก็ให้ได้ center เหมือนเดิมครับทำความสะอาดแล้วก็ประกอบเครื่องแล้วคราวนี้
เสร็จแล้ว เป็นไง ง่ายปะ
พี่เป็นไงง่ายไหม ง่าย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 มากดูตาคุณดิง่ายๆนะครับ ใครเจออาการนี้นะ หรือปัญหานี้นะ ให้เข้ามาที่ร้านเอี้ยงโมบายได้เลย อยู่ใกล้ระยองมาที่นะครับห้างแฟชั่น ใครอยู่ใกล้จันทบุรีนะครับ หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับผมไปที่โรบินสันนะ ตลาดจตุจักรนะครับร้านจอดรถมอเตอร์ไซค์ปุ๊บเจอร้านจารย์เอี้ยงเลย อาจารย์สอนเข้าใจไหมทุกคน เข้าใจไม่เข้าใจพิมพ์คอมเมนต์หน่อยชอบไหมชอบกดหัวใจกดติดตามไป